เจสซี่แบมโรดริเกซพร้อมชกในเช้าวันพรุ่งนี้ โดยล่าสุดนั้นที่เมืองฟริสโก เท็กซัส เจสซี่แบมโรดริเกซพร้อมที่จะลงแข่งขันใน fight แรกจาก 2 fight ที่เขาคาดว่าจะมีขึ้นในปีนี้ อย่างไรก็ตาม แบมบอกว่าเขาต้องลุ้นเฉพาะ fight ที่อยู่ตรงหน้าเท่านั้นสำหรับแชมป์โลกในรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทของ WBC แชมป์ไร้พ่าย 2 รุ่นได้ชั่งน้ำหนักตัวแล้ว โดยเจสซี่แบมเขาชั่งได้ 114.8 ปอนด์ ส่วนทางพูเมเลเล่คาฟูแชมป์ WBO พิกัด 115 ปอนด์ เขาชั่งได้พอดีกับน้ำหนักในรุ่น 115 ปอนด์ การชกจะมีขึ้นในเช้าวันพรุ่งนี้ตามเวลาในประเทศไทย จะมีการถ่ายทอดทาง DAZN สำหรับทางเจสซี่แบมโรดริเกซสถิติการชกชนะ 21 ครั้งชนะน็อก 14 ครั้งเขายังไร้พ่าย แบมจะป้องกันแชมป์ WBC พิกัด 115 ปอนด์เป็นครั้งที่ 2 ด้วยชัยชนะในครั้งนี้ แบมโรดริเกซเขาก็จะขึ้นชกกับทางเฟอร์นันโดมาติเนสแชมป์ WBA ในรุ่นเดียวกันที่มีสถิติการชกชนะ 18 ครั้งชนะน็อก 9 ครั้ง มาติเนสยังไร้พ่ายเหมือนกัน ซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันซูเปอร์การ์ด Ring 4 Night of Champions ในวันที่ 22 พฤศจิกายน ณ กรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบีย ส่วนทางคาฟูนั้น เขามีสถิติการชกชนะ 11 ครั้ง ชนะน็อก 8 ครั้ง เขาเสมอ 3 ครั้ง เขายังไร้พ่าย คาฟูเป็นนักชกชาวแอฟริกาใต้ ซึ่งจะเป็นผู้มาเยือน เขาออกเดินทางเป็นครั้งที่ 2 ติดต่อกัน การผจญภัยในครั้งก่อน เขาได้เริ่มต้นขึ้นสู่การครองแชมป์โลกของ WBO ในพิกัด 115 ปอนด์ หลังจากเอาชนะโคเซ่ทานากะอย่างพลิกความคาดหมาย ด้วยคะแนนเสียงไม่เป็นเอกฉันท์เมื่อเดือนตุลาคมในปีที่แล้ว ที่มีการชกในกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง